ไปบำเพ็ญเพียรอย่างที่พระเต๊าะตั้งมั่นนะ
พระเตาะเป็นพระหนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปีที่บวชมาได้หลายพรรษา และตอนนี้ท่านก็อยากที่จะออกเดินธุดงค์ดังที่ใจหมายแล้ว พระเตาะจึงจัดการตระเตรียมข้าวของสำหรับที่จะออกเดินธุดงค์ให้พร้อม พระเตาะไม่ได้เตรียมข้าวของออกไปมาก เตรียมไปเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น เพื่อไม่ให้ลำบากต่อการเดินทาง พระเตาะเดินไปก็ไม่ได้มีจุดหมายปลายทาง หรือตั้งใจว่าจะเดินไปตามทิศทางไหน แต่ท่านตั้งใจอย่างเดียวว่า ขอให้จิตนำพาท่านไปก็พอ ท่านเดินไปตามถนนลาดยางไปเรื่อยๆ ท่านเดินก้มหน้าบ้าง เดินเงยหน้าบ้าง พอถึงจุดที่ท่านพอจะนั่งพักใต้ร่มไม้ได้บ้าง ท่านก็จะหยุดพักให้คลายหายเหนื่อยลง และระหว่างทางเดินที่ท่านเดินไปก็มักจะได้พบกับชาวบ้าน ชาวบ้านบางคนก็มักจะถวายอาหารรวมทั้งปัจจัยอื่นๆ พระเตาะท่านก็รับเอาไว้ พร้อมกับเทศเป็นบทสั้นๆ และให้คำคมแก่ชาวบ้านให้ได้ฟัง
คุณโยมทั้งหลาย เรื่องของเราในวันนี้อาจจะเป็นเรื่องของเขาในวันหน้า ฉะนั้นจงทำตัวให้ดีเถิดหนา ในวันหน้าเรื่องของเราจะดี และอีกเรื่องหนึ่งที่อาตมาอยากจะฝาก อาตมาขอแสดงความเสียใจกับคุณโยมนักลงทุนทั้งหลาย ที่ทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกของเดือนจะมาถึง ที่จะต้องมีความเสี่ยง เสี่ยงจะถูกหวยกินน่ะ
ด้วยความที่ท่านเป็นพระที่ขึ้นชื่อเรื่องการเทศน์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อท่านได้เทศน์ให้พวกชาวบ้านฟัง พวกชาวบ้านเมื่อได้ฟังก็เกิดความประทับใจ และได้ถามถึงชื่อเสียงเรียงนามของท่าน
ท่านมีนามว่าอะไรหรือเจ้าคะ
เรียกอาตมาสั้นๆว่าพระเตาะก็ได้นะ
พระต๊อเทศน์เก่งมากเลยเจ้าค่ะ ไม่ทราบว่าปกติท่านจำวัดอยู่ที่วัดไหนหรือเจ้าคะ ถ้ามีโอกาสจะพาแม่ไปฟังธรรมบ้าง ท่านเทศน์ได้สนุกและมีคำคมน่าฟังมากเจ้าค่ะ แถมยังมีข้อคิดสอดแทรกอีกด้วย
ปกติอาตมาก็จะมาจำวัดอยู่ที่วัดวันเพ็ญเดือนสิบสองนี้แหละ แต่ช่วงนี้อาตมาออกธุดงค์จึงไม่ค่อยจำวัด เอาไว้มีบุญเชื่อมกันเมื่อไร โยมคงได้ฟังอาตมาเทศน์อีกนะ
ทางด้านวัดวันเพ็ญเดือนสิบสองหลังจากที่ท่านออกมาจากวัดออกมาเดินธุดงค์ก็เกิดเรื่องขึ้น เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสได้ทำการตรวจสอบบัญชีเงินฝากของวัด ปรากฏว่าเงินได้หายออกไปจากบัญชี ทางด้านเจ้าอาวาสจึงได้เรียกประชุมและสอบถามพระลูกวัดรวมไปถึงมัคคทายกยอดด้วย
อ้าวท่านมัคคทายก โยมคิดว่าเงินหายไปจากบัญชีได้ยังไงล่ะ มีอะไรผิดพลาดหรือมีใครที่มันเอาไปล่ะ
หลวงพ่อตรวจสอบดีแล้วใช่ไหมครับ ก็ผมว่ามันไม่ได้หายไปไหนนะ เอ๊ะแต่สมุดบัญชีก็อยู่ที่หลวงพ่อนี่นะ หลวงพ่อก็น่าจะรู้
อาตมาเองก็ไม่รู้เลยนะ และอาตมาก็ไม่ได้เอาไปจริงๆ อาตมาโปร่งใส เอ แล้วจะมีใครกันอีกล่ะ
ก็ใครกันล่ะครับ ที่มันเข้านอกออกในกุฏิหลวงพ่อบ่อยๆ ก็ผมว่ามันก็น่าจะคนคนนั้นล่ะครับ
ใครกันนะ ก็โยมนั่นไง โยมขึ้นมาบนกุฏิของอาตมาบ่อยๆ
เอ้าหลวงพ่อ ทำไมถึงโยนมาให้กับผมล่ะครับ คนอย่างกับผมนะ ไม่มีทางทำอย่างนี้หรอก ก็ผมอยู่ที่นี่ของผมมาตั้งนาน นรกจะกินกับบาลเอา
อืมมันใครกันนะ แต่หาคำตอบไม่ได้เนี่ย สงสัยต้องแจ้งความและไปขอดูกล้องที่ธนาคารกันเลย จะได้รู้กัน
อย่าน่าหลวงพ่อ ถ้าเรื่องราวใหญ่โตไป ก็ผมว่า ชื่อเสียงของวัดของเราจะด่างพร้อยเอามากๆเลยนะครับ คงได้ไม่คุ้มเสีย ว่าแต่เงินมันจำนวนเท่าไหร่ล่ะครับ
รวมๆคร่าวๆแล้วก็ได้น่าจะประมาณ หกแสนนั่นแหละ เรื่องชื่อเสียงมันก็จริงอย่างที่โยมว่านะ
เดี๋ยวกับผมขอนึกหน่อย คนที่น่าต้องสงสัย อืม
แล้วมักกะทายกยอดก็นิ่งเงียบไปแป๊บหนึ่งด้วยท่าทีที่พยายามคิดว่าใครกันที่แอบไปเบิกเงินในบัญชีของวัดออกไปโดยไม่แจ้ง
มันก็มีพระเตาะไง แล้วก็เณรปลา
พระต่อน่ะเหรอ ดูไม่น่าจะใช่นะ ส่วนเณรปลา ก็ไม่แน่ใจ
อืม ส่วนตัวกระผมคิดว่า ต้องเป็นพระเตาะแน่ๆเลยครับ เพราะพระเตาะดูๆแล้วก็มีความจำเป็นต้องใช้เงินมากกว่าเณรปลา เพราะพระเตาะที่บ้านของท่านมีฐานะยากจน ส่วนเณรปลา ที่บ้านมีฐานะดี ไม่น่าจะมายุ่งกับเรื่องเงินทองหรอก พ่อกับแม่ส่งมาบวช ก็แค่ต้องการจะดัดสันดานท่านก็เท่านั้น ที่พระเตาะออกธุดงค์หนีความผิดแน่ๆเลย
อ้าวแล้วจะทำยังไงกันดีล่ะพระต้อท่านก็ออกธุดงค์ไปแล้วจะติดตามหาความได้อย่างไง ติดต่อก็ไม่ได้ เพราะท่านคงไม่พกโทรศัพท์ติดตัวหรอก
พระเตาะพักเหนื่อยเสร็จก็ออกเดินธุดงค์ต่อตามถนนลาดยาง ค่ำตรงไหนพระเตาะก็หาที่พักเหมาะๆพอที่จะปักกลดได้ ท่านก็ปักกลดจำวัดตรงนั้น คืนนี้ท่านเดินผ่านศาลาริมทางพอดี ท่านก็เลือกที่จะปักกลดตรงนี้ แต่คืนนี้ท่านก็ไม่ได้ทำสมาธิ เพราะจุดตรงนี้ยังเป็นถนนลาดยางที่มีรถวิ่งพลุกพล่าน ผ่านมาได้สองวัน พระเตาะยังเดินไปตามถนนลาดยาง ท่านก็เริ่มเดินเข้าไปในเขตป่ารกทึบ แต่ท่านก็เห็นว่ายังเป็นถนนลาดยางตัดผ่าน ถึงอย่างไรยังต้องเดินต่อไปได้ ท่านเดินไป ท่านก็รู้สึกถึงความร่มเย็นของต้นไม้ใบหญ้าที่ปลิวไหวไปตามแรงลม และท่านยังได้เห็นผีเสื้อและแมลงปอโบยบินมาเกาะที่ดอกหญ้าอีกด้วย พระเตาะเดินไปเรื่อย อีกไม่นานก็จะค่ำ พระเตาะก็สังเกตเห็นว่าด้านหน้านั้นมีชายแก่คนหนึ่งเดินนำหน้าพระเตาะอยู่ ชายแก่คนนั้นมีลักษณะรูปร่างผอม ผมเผ้ารุงรัง เดินหลังค่อมๆ ใช้ไม้เท้าค้ำยันหนึ่งอัน และแต่งกายเสื้อผ้าขาดลุ่ย คล้ายๆกับคนเร่ร่อน พระเตาะจึงเดินไปเรียบเคียงเข้าไปใกล้ แล้วทักทายผู้ชายแก่คนนั้น ด้วยท่าทางเป็นมิตรและน้ำเสียงที่อ่อนโยนและทักทายกัน
โยมตา จะเดินไปไหนหรือครับ
จะไปไหนล่ะท่าน
อาตมานั้นตั้งใจจะเดินธุดงค์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วโยมตาจะไปไหนล่ะ บ้านอยู่แถวนี้หรือครับ
<laughs> เดินไปเลยนะ เลี้ยวขวาสักหน่อย ข้างหน้าน่ะมีเขื่อน บรรยากาศดี มีต้นไม้เยอะ ท่านจะได้ปฏิบัติธรรมในที่สถานที่เย็นสบาย
โอ้ ครับ น่าสนใจมาก แล้วโยมตาไม่ไปด้วยกันหรือครับ
ไม่ละ ผมเดินวนไปวนมาแถวนี้ละ ท่านยังหนุ่มยังแน่น เดินนำผมไปก่อนเลย
โยมตาเดินระมัดระวังรถด้วยนะครับ รถเยอะอยู่นะเนี่ย
พระเตาะก็ได้แต่ยิ้มยิ้มแล้วเดินนำชายแก่ไป พระเตาะเดินนำชายแก่ไปได้ไม่เท่าไร ท่านก็หันหลังกลับมามอง ก็ปรากฏว่าไม่เห็นชายแก่แล้ว
ว่าแล้วเชียว แต่ว่าเขาคงมาดีแหละ
แล้วพระเตาะก็มุ่งหน้าเดินไปตามทางลาดยางต่อ ท่านเดินไปได้ไม่นานก็เป็นทางแยก พระเตาะจึงเลือกที่จะเลี้ยวขวา พระเตาะเดินต่อไปอีกไม่เท่าไร ก็เป็นดังคำที่ชายแก่คนนั้นบอก ด้านหน้าเป็นเขื่อนขนาดใหญ่จริงๆด้วย พระเตาะมองไปไกลลิบๆก็เห็นเป็นสันเขื่อนทอดยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตา
ฮ่า บรรยากาศดีจริงๆด้วย แต่ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้ว ปักกลดแถวนี้ดีกว่า พรุ่งนี้เช้าค่อยเดินไปตามแนวสันเขื่อน
พระเตาะจึงเดินเข้าไปอีกนิด มองหาจุดที่เหมาะใต้ต้นไม้ใหญ่ เพื่อปักกลด พระเตาะปักกลดเสร็จก็เดินเยี่ยมชมธรรมชาติ ชมบรรยากาศ ชมพระอาทิตย์ตกดิน พอพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้ว พระเตาะจึงจุดเทียนแล้วนั่งสมาธิบำเพ็ญภาวนาอย่างสงบภายในกลดของท่าน พอท่านปฏิบัติกิจของท่านเสร็จ ท่านก็ดับเทียนจำวัด ท่านนอนหลับไปนานพอสมควร น่าจะเป็นเวลาสองยาม ท่านก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินไปเดินมารอบๆกฎของท่าน แต่ท่านก็พอจะเข้าใจว่า ณที่แห่งนี้ในเวลานี้น่าจะมีอะไร ท่านจึงเลือกที่จะไม่ลืมตาและพยายามที่จะสำรวมจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่านหรือหวาดกลัว แต่นานไปหลายนาที พระเตาะก็ยังได้ยินเสียงคนเดิน ท่านจึงได้เอ่ยปากบอกกล่าว เผื่อว่าเจ้าที่เจ้าทางจะรับรู้ และปล่อยให้ท่านได้จำวัดอย่างสงบ แต่เสียงคำพูดของพระเตาะกลับไม่มีผลต่อเสียงนั้นให้เบาลง แต่เสียงนั้นกลับยิ่งดังชัดขึ้น คล้ายกับว่าอยู่ข้างๆกลดแล้ว พระเตาะได้ยินอย่างนั้นก็แอบใจตุ้มๆต่อมๆ
ท่าน ท่าน ท่าน
เฮ้ย โอ้ ใจคอจะเรียกอาตมาขนาดนี้เลยหรือ ต้องสวดมนต์สู้ซะหน่อยแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลวงพี่
ยังไม่จบ รอรับชมกันใน อี พี ต่อไปนะคะ